ใครที่เตรียมมาเที่ยวสิงคโปร์ฟังคลิปนี้ให้จบไม่งั้นคุณอาจจะโดนปรับเงินได้นะคะ และนี่คือ ห้า ข้อห้ามสุดแปลกที่ไม่เหมือนใคร มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ห้ามเดินเปลือยกายในบ้านตัวเอง อาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ แต่ที่สิงคโปร์เขาถือว่าการเดินเปลือยกายแม้จะอยู่ในบ้านของเราเอง ถ้าไม่ปิดประตูหรือผ้าม่าน ก็จะถือว่าเป็นการสร้างความรำคาญและสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น มีโทษปรับสูงสุดถึง สองพัน เหรียญสิงคโปร์หรือจำคุกอย่างน้อย สาม เดือนเลยทีเดียว ข้อ สอง ห้ามขโมยใช้ Wi-Fi ของผู้อื่น ต้องบอกเลยว่ากฎหมายของสิงคโปร์ถือว่าการใช้ Wi-Fi ของคนอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต เท่ากับการแฮ็กข้อมูล ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีเลยทีเดียวนะคะ ข้อ สาม ห้ามเล่นดนตรีในที่สาธารณะ กฎหมายที่นี่ถือว่าการเล่นดนตรีตามถนนหนทาง เป็นพฤติกรรมที่สร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น ฉะนั้นใครฝ่าฝืนมีโทษปรับถึง หนึ่งพัน เหรียญสิงคโปร์เลยค่ะ ข้อ สี่ ห้ามให้อาหารนกพิราบ ถ้าเราอยู่ประเทศอื่นการโยนเศษขนมปังหรืออาหารให้นกพิราบอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าเผลอให้อาหารดังกล่าวที่สิงคโปร์มีสิทธิ์โดนปรับสูงถึง ห้าร้อย เหรียญสิงคโปร์เลยทีเดียว และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ห้ามลืมกดชักโครกสาธารณะ เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่การใช้ห้องน้ำสาธารณะเสร็จแล้วเราต้องกดชักโครกด้วยใช่ไหมคะ แต่ที่สิงคโปร์เขาเข้มงวดในเรื่องนี้มากๆ ถึงขนาดออกเป็นกฎหมายเลยค่ะ เพราะถ้าใครฝ่าฝืนมีโทษปรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สิงคโปร์เลยทีเดียว